สวัสดีและสบายดีครับผมพี่น้องทุกคนทุกคนครับผมวันนี้ครับมาพบกับ Bomboei Story ครับผมวันนี้นะครับอ่าหลังจากพางานวันเกิดผมเลยครับผมวันนี้ครับมีไอแฟนคลับ ไอ Fc ครับผมเพิ่นส่งของมาให้นะครับวันนี้เราจะมารีวิวแกะกล่องนะครับผมเท่านี้เลย นี่ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไม่ได้กินมัน เนี่ยครับผมนี่เลยนี่ครับ เป็นกล้องนะครับผมมันส่งมาให้นะครับกับก้อนเงินนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ Fc และครับแฟนคลับเราวันนี้มาส่งมาให้นะครับผมเนี่ยครับเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวของนะครับว่ามีอย่างในกล่องนี้นะครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ เราก็ขอแกะก่อนนะครับ นี่อย่างเนาะ ในรถในบ้านที่เขาโบราณ เป็นของผลิตภัณฑ์นะครับผมไอ้นี่อ่าดังในโลกโซเชียลในพวกโลกออนไลน์นะครับผมแต่ไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับว่าเป็นของยี่ห้ออะไรทุกคนก็น่าจะรู้กันนะครับโอ้ นะครับผมขอขอบใจหลายนะครับผมไอแฟนครับ ไอ Fc มันส่งมาให้นะครับ นี่ครับ ข้างในนะครับมันก็จะมี ม่าบอกม่าม่าบอกม่าม่าอุด้งนะครับ นะครับแล้วก็มี ผักอบกรอบ อ่า ข้างในเขาก็ห่ออย่างดีนะครับ แฟนพนักงานแกกินกลางข้างหมดเนาะรายการนี้ครับผมมีพริกทอดกรอบนะครับผม แล้วก็ได้นี่อย่างนี้ ก็ห่อมาดีเลย น่าจะเป็นขวดน้ำปลาแดกนะครับน้ำปลาร้านะครับเนี่ยครับเสร็จเลยเหมือนเดี๋ยวสิได้กินตำบักหุ่งกันเดี๋ยวซีรีส์ด้วยพี่น้องผมนะครับ เอาเดี๋ยวว่างไว้ก่อน แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นขวดอย่างนอน น้ำจิ้มซุกี้ครับผมอ่าแต่มาแล้วครับมือมือจะเนี่ยกิน มันจะส่งกันจะเนี่ยกินไม่แต่น้องมือ แล้วก็นี่ครับผมได้กล่องวิตามินซีนะครับมาหนึ่งกล่องแล้วก็เป็นซีอิ๊วบอกครับผมซอสซอสเอียงซอสน้ำปรุงรสฝาเขียวอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเข้ากับสีมามารีวิวการกินให้เบิ้งนะครับผมแต่ว่าเบื้องต้นนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมอ่า
รีวิวเลย
ไอ Fc แฟนคลับผมที่เพิ่นส่งมานะครับผมเนื่องในงานวันเกิดแล้วก็เขาเอามาให้กินนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะครับอ่ะ นั่นคือมัน นี่ครับ
มันไม่ต้องแกะแบบนี้เลย
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมยังไงเพิ่นก็
ไม่ต้องใส่กรรไกร
สิมาแย่งเห็นอย่างนี้ที่เบิ้งนี่ไหม
สีกโลดเนี่ยสีกขวดขวดตรงนี้
มันเป็นมารยาทนี่มัน
มารยาทยังแกะถุงก็สิมีมารยาท
เอาละครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวสิแกะมันนะครับผม
ทอดพริกทอดบ่เคยกินพริกทอดจักเทื่อ
เพื่อ เขาบอกว่ามันเป็นพริกทอดรสมะม่วงหิมพานต์ต้มยำนะครับผม
เอาอ่านมันจมตัวเขาวาจั่งซี้พริกทอดกรอบตาแม่อีพิมพ์เขาว่าจั่งซี้
สร้างเขาสิพิมพ์ยังพิมพ์ยังกระยาแบบว่าหัวซ่าเราก็จะกินยังไง อ๋
ชิมสิเลย
อ ข้างในนะครับผมถ้าใครบ่เคยกินคล้ายๆมันจะคล้ายๆกันยังกันผงต้มยำผงมาม่าอันอันพวกมาม่าอันรสเผ็ดไหมครับผมเนี่ยครับมันจะเป็นแบบพริกเดียวผม
มามาดมมึง นี่ไงวะ นี่บอกพริกบอก
ถ้า
มันคือว่าไง
ถ้าเปรียบนะครับผม รสชาติกับโบต่างกันก็เหมือนประมาณว่า ผงมาม่าแหละครับผมเอามาเคลือบใส่บักพริกแต่ว่าพริกมันจะอบแห้งครับผมแล้วมันมันจะเผ็ดบ่หลายอ่ะ
นี่เป็นพริกบอก
อืม
มันคือบ่คือ
ที่นี่นะครับ มันก็ดีใส่พวก อ่าบักม่วงหิมพานต์บักพริก ปลาแห้งบอกประกอบบ่ได้นี่เนี่ยครับ
เนี่ยอะไรบ้าง
อืมครับเดี๋ยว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 แฟนครับ
ในนี้มันมันใส่
ให้มุมมุม
พริกจินดาแห้ง
ให้เพื่อนเพื่อนเบิ่งกันเนี่ยครับ รสชาติ กะสิออกนัวๆเนี่ยจังหน่อยนัวคือผมมาม่าล่ะครับนัวชูรสเนี่ยหน่อย
นี่มีพริกจินดา งาขาว เม็ดบักม่วงน้ำมันพืช
อืม
ชูรส
เนี่ยครับรสชาติคือเป็นประมาณแบบนี้นะครับเราให้ไปซื้อมากินแล้วแล้ว อืม แซ่บครับแซ่บอยู่ครับ
อืม
แต่กับควรกินในปริมาณดีเพราะว่าหมอนะครับกินแล้วมันจีหัวอก
แล้วมันต้องเป็น ไว้
เออ
อันต่อไปเนาะ
เราขออนุญาตนะครับรีวิววันต่อไปนะครับอันนี้คนบอกว่าเป็นผักอบกรอบนะครับ ครับ แต่ว่าขอบอกนะครับเบื้องต้นนี้นะครับที่ห้องมานั่งกินรีวิวเบื้องนี้ไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ได้มีการรีวิวใดทั้งสิ้นผมไม่ได้มีการสปอนเซอร์จากทางรายการใดๆทั้งสิ้นครับผมอันนี้เพิ่นเป็น ไอ เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้นะครับ เป็นผักอบกรอบนะครับในนี้เขาก็สิบอกว่ามีลูกมีอย่างเงี้ยนี่แครอทแครอทอ่าพวกบีโรบีรูทบักทั่วบักมี่หัวหอมนะครับอ่ะข้างในเตรียมมาครับผมมันก็จะเป็นขีดนะครับ เนี่ยครับผม อ๋อบักทั่วเป็นบักทั่วสิแล้วตัวนี้ อืมเป็นอบเป็นอบแห้งนะครับ
พี่จังแสดงแจกเลย
อืม รสชาติก็จะแข็ง
มันมันจะเป็นได้
บักทั่วนี่ กินเข้าไปนี่รสชาติเครื่องสเน็คแจ็คครับมันไม่ยังเหมือนเจ้าโรเจเอามาเมื่อไหร่
อันนี้ บางอย่างก่อน
บักอื้อบอก
บางอือคือฟักทอง
ฟักทองรสชาติเป็นไง
คือฟักทองมันเป็นแข็งแข็งนี่เนาะ
อันนี้บักท่านบอกเขาเอิญอันนี้พุทรานะครับพุทรา
จ้า
อืม ห้าขวบมึง น้ำมันมันจะนิ่ม
ไหนว่าอบกว่า
เกือบแก้วหักตั้งโตป่ะครับ
อันนี้บีรูท
ผมบอก แซ่บป่ะ
มันก็กินมันมันก็
แต่ว่าพุทราที่กินนะครับรสชาติมันสีมีความแบบหอมๆมันหวานอืมเดี๋ยวมิมันกรอบครับ
คือพุทราน่ะ คือพุทราอย่างนี้เขากินกัน
กรอบครับกรอบ แล้วก็เอียงนี่บักกะเจี๊ยบบ่นี่
ไปพวกแม่ของมีบ่ มันมีบ่
อ่ะรสชาติกินกินแค่สแน็คแจ็คนี่ เดี๋ยวลองกินมั้งครับ
เมื่อกี้แต่เขาฟังอยู่
อืม
มันกินน้ำ มันกินมือนะ
ไปกินอยู่บ่เอ้า
กิน
โอ้แต่ที่เสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ นี่ได้เลยดิ กรอบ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 
เออ
เนี่ยครับอันนี้ครับบักม่วงหิมพานต์นะครับ ก็บอกม่วงหิมพานต์
กระเทียมแต่ฟักเดียว
นี่ยังนี่เจ๊
เออ
เราขอรีวิวกัน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิรีวิวให้ นี่คือเห็ดหอมเห็ดหอมกับมีชิ้นหนึ่งไม่ถึง
อืม
นี่อย่าง
ก็บอกไงที่เป็นพับกรอบอันนี้เป็นบรอกโคลีอืมบรอกโคลีอบกรอบนะครับ
บรอกโคลีป่ะ อืม นี่เห็ดหอมเดียวอยู่
เอาเป็นว่ารสชาตินะครับผักอบกรอบเนี่ยมันก็ไม่ได้มีรสชาติอย่างก็คือมันอบนั่นแหละครับผมมันอบกรอบเรื่อยๆน้ำรสแซ่บบ่
แต่ใช่อยู่
มันก็จะออกรสเข้มๆเข้มๆเข้มหน่อยๆเข้มบ่หลาย อืมถามว่ารสชาติเป็นไงกับเป็นแค่ผักอบกรอบอบกรอบนั่นแหละอบกรอบอยู่ดี
มาแซ่บดีเนาะ
แต่ก็โอเคครับแต่สำหรับผู้ที่แบบแบบว่าคนบ่มักกินผักหรือว่ามักอีหยังที่แบบ เป็นแนวจริงเนาะครับผม เอาละครับ แต่ ขั้นบอกไปกันทีเงาเป็นหนึ่งดวงกับ ขอขอบคุณนะครับผมขอขอบใจนะครับไอ้แฟนคลับที่เป็นทรงของมาให้นะครับผมเนื่องในงานวันเกิดที่ผ่านมานะครับผมอ่าทางบอกกำลังขอขอบคุณหลายๆครับผมราคาถ้าสมมติว่า มีอย่างครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมให้เป็นกำลังใจในคลิปกันทำคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้เราก็เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับผมสำหรับวันนี้เราขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย